พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาประชาธิปก พระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรีลำดับที่ 7 แห่งราชอาณาจักรสยาม พระองค์เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันพุธแรม 14 ค่ำ เดือน 11 ปีมะเส็ง เวลา 12:25 น.หรือตรงกับวันที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2436 พระองค์เป็นพระราชโอรสองค์ที่ 76 ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นปีที่ 9 ในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ สมเด็จพระพันปีหลวงขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2468 และทรงสละราชสมบัติเมื่อวันที่ 2 มีนาคม พุทธศักราช 2477 รวมดำรงสิริราชสมบัติ 9 ปี เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม พุทธศักราช 2484 รวมพระชนมพรรษา 47 พรรษา พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงอภิเษกสมรสกับ สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี ไม่มีพระราชโอรสและพระราชธิดา แต่ทรงมีพระราชโอรสบุญธรรมคือ พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริศักดิ์สุขภาส
การเปลี่ยนแปลงการปกครอง พุทธศักราช 2475 หลังจากที่พระองค์ทรงครองราชสมบัติได้ 7 ปี ก็ได้มีการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นแบบประชาธิปไตย เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 โดยมีบุคคลคณะหนึ่งเรียกตนเองว่าคณะราษฎร ซึ่งพระองค์ท่านก็ยอมรับรองอำนาจของคณะราษฎรที่จะจำกัดพระราชอภิสิทธิ์ของพระองค์ โดยคณะราษฎรได้ให้คำมั่นสัญญาแก่ประชาชนชาวไทยว่าจะแก้ไขปัญหาภาวะทางเศรษฐกิจที่ตกต่ำให้ดีขึ้น พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระราชทานรัฐธรรมนูญให้เป็นกฎหมายสูงสุดของการปกครองประเทศไทยฉบับแรกเมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พุทธศักราช 2475 และได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้งพระยามโนปกรณ์นิติธาดา เป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของประเทศไทย กบฏบวรเดช พลเอกพระองค์เจ้าบวรเดช อดีตเสนาบดีกระทรวงกลาโหมเป็นหัวหน้าได้พยายามจะยึดอำนาจรัฐบาล เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2476 โดยอ้างว่ารัฐบาลพญาหล ได้ทำการหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ กรณีความขัดแย้งในรัฐสภา และไม่พอใจที่รัฐบาลพญาหล ยอมให้หลวงประดิษฐ์มนูธรรมกลับเข้ามารับตำแหน่งรัฐมนตรีอีก เพราะถือว่าหลวงประดิษฐ์มนูธรรมมีพฤติกรรมเป็นคอมมิวนิสต์ เกิดการสู้รบกันที่ดอนเมือง กองกำลังพระองค์เจ้าบวรเดชจึงต้องถอยร่นไปถึงนครราชสีมา จนต้องลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ มณฑลพายัพ เป็นมณฑลพายัพรวมมณฑลอุบลราชธานีกับมณฑลร้อยเอ็ดไปอยู่ในมณฑลนครราชสีมา ยุบมณฑลปัตตานีรวมกับมณฑลนครศรีธรรมราช ยุบมณฑลนครชัยศรีรวมกับมณฑลราชบุรี ยุบมณฑลนครสวรรค์รวมกับมณฑลอยุธยา นอกจากนี้ยังโปรดให้ยุบจังหวัดต่างๆ เช่น ยุบจังหวัดสุโขทัยไปรวมกับจังหวัดสวรรคโลก ยุบจังหวัดกาฬสินธุ์ไปรวมกับจังหวัดมหาสารคาม จังหวัดต่างๆที่ถูกยุบไปมีดังนี้ สุโขทัย หล่มสัก ธัญบุรี กาฬสินธุ์ หลังสวนตะกั่วป่า สายบุรี พระประแดง และมีนบุรี จำนวนมณฑลเดิมมี 14 มณฑล ลดเหลือ 10 มณฑล และจังหวัดเดิมมี 79 จังหวัด ลดเหลือ 70 จังหวัด การเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 ในสมัยรัชกาลที่ 7 ประเทศไทยกำลังประสบภาวะทรุดโทรมอย่างยิ่ง โดยเฉพาะทางด้านเศรษฐกิจ รัฐบาลได้ตัดทอนรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปอย่างมากมายในปีพุทธศักราช 2469 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงตัดทอนรายจ่ายในราชสำนัก เพื่อเป็นตัวอย่างแก่หน่วยงานราชการต่างๆ มีการลดจำนวนข้าราชการในกระทรวงต่างๆ ให้น้อยลง พระองค์ยินยอมลดรายได้ที่จะถวายให้กับพระคลังข้างที่นอกจากนี้ พระองค์ทรงมีพระราชปะ ให้คนไทยหางานอย่างอื่นทำ นอกจากการยึดอาชีพรับราชการ ถึงเวลาที่คนไทยต้องหันไปประกอบอาชีพการค้าและการอุตสาหกรรมให้มากขึ้น แต่ในขณะนั้น ภาวะเศรษฐกิจเริ่มตกต่ำลงยิ่งมากยิ่งนัก ส่งผลกระทบถึงสภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยให้ทรุดหนักลงไปอีก ประชาชนเดือดร้อนอย่างมาก เกิดภาวะข้าวยากหมากแพง รัชกาลที่ 7 ได้ใช้มาตรการตัดทอนรายจ่ายอย่างเข้มงวดที่สุด ตลอดปลดข้าราชการออกจากตำแหน่งเป็นจำนวนมาก จัดการยุบมณฑลต่างๆทั่วราชอาณาจักร ประกาศยุบจังหวัด งดจ่ายเบี้ยเลี้ยงข้าราชการ ในเดือนกันยายน พุทธศักราช 2474 รัฐบาลประกาศงดใช้มาตรฐานทองคำ และกำหนดค่าเงินตามปอนด์สเตอร์ลิง เพื่อปรับงบประมาณประจำปีให้เข้าสู่ดุลยภาพ ออกพระราชบัญญัติการเก็บภาษีอากรใหม่ในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2475 รัฐบาลได้ขายทองคำทุนสำรองของประเทศที่มีอยู่ทั้งหมด วันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2475 รัฐบาลประกาศเพิ่มภาษีราษฎร โดยเฉพาะข้าราชการ เรียกภาษีเงินเดือนประชากรในประเทศตกงานมากขึ้น กิจการค้าเกือบทั้งหมดตกเป็นของชาวต่างชาติ เหตุการณ์ทั้งหมดจึงนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศเป็นแบบประชาธิปไตย เหตุการณ์สำคัญนับตั้งแต่การก่อตั้งคณะราษฎรในปีพุทธศักราช 2469 ไปจนถึงพุทธศักราช 2503 เหตุการณ์ปฏิวัติเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 เป็นเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะถูกเรียกอย่างไรก็ตาม เนื่องจากเป็นสาเหตุที่สร้างความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองการปกครองของประเทศไทยอย่างมาก และทำให้สถาบันกษัตริย์ที่เคยเป็นผู้ปกครองสูงสุดของประเทศไทยมาเป็นระยะเวลานานที่ต้องสูญเสียอำนาจส่วนใหญ่ไปในที่สุด อย่างไรก็ตาม ภายหลังจากเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงดังกล่าวในพุทธศักราช 2475 การต่อสู้ทางการเมืองก็ยังไม่ได้จบลงไปอย่างสิ้นเชิง ยังคงมีการต่อสู้กันระหว่างผู้นำในระบอบเก่าระบอบใหม่ หรือความขัดแย้งในผู้นำระบอบใหม่ด้วยกันเอง โดยการต่อสู้การเมืองและทางความคิดอุดมการณ์ในนี้ ได้ดำเนินการต่อเนื่องยาวนานเป็นเวลา 25 ปี ภายหลังจากการปฏิวัติ และนำไปสู่ยุคตกต่ำของคณะราษฎรในกาลต่อมา จนถือว่าหมดอำนาจทั้งในทางการเมืองและในทางสัญลักษณ์ อุดมการณ์เมื่อวันชาติ 24 มิถุนายน ซึ่งระลึกถึงวันเปลี่ยนแปลงการปกครองถูกยกเลิกในพุทธศักราช 2503 ก่อนที่ราชอาณาจักรไทยจะมีรัฐธรรมนูญนั้น ราชอาณาจักรไทยมีระบอบสมบูรณาสิทธิราชย์เป็นระบอบการปกครอง ต่อมาเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 นั้นถือได้ว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญยิ่งประวัติศาสตร์ไทยเชิงการเมืองการปกครอง เมื่อคณะราษฎรซึ่งประกอบด้วยข้าราชการสายทหารบก ทหารเรือ สายพลเรือนจำนวน 99 คน ได้รวมกันกระทำการยึดอำนาจการปกครองจากพระมหากษัตริย์ เพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองประเทศจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตย อันมีรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด และมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ ขณะนั้นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ประทับอยู่ ณ วังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทรงตัดสินพระทัยที่จะยอมรับการเปลี่ยนแปลงการปกครองโดยสงบ ดังความต้องการของพระราชหทัยเลขา ที่ทรงเขียนในเดือนสิงหา พุทธศักราช 2475 ไม่ลงวันที่ พระราชทาน พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ ซึ่งได้แปลเป็นภาษาไทยในหนังสือเรื่อง เกิดวังปารุสก์